แต่ปลาซิวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดกินล่ะครับ
ซิวน้อย
คอมเมนต์มาบอกให้เด้อพี่น้อง พู้นนะ
ครับ ก็สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ มื้อคืนนี่ก็ฝนได้ตกครับ โอ้ย ตกแฮงครับ มื้อคืนตอนหัวค่ำครับ มายามโต่งเด้อพี่น้องบัดนี้
ยามโต่งครับ ถืกแต่ปลาซิวนี่แหละ ปลาใหญ่ก็บ่มีนำเพิ่นดอกครับ พวกมีน้ำ แล้งเป็นเดือนพุ้นครับ จับให้ โอ้ย มดแดงมาแต่ไสน้อบาดนี้เนาะ ปลาซิวล้วนๆ บ่ โอ้ย มีแต่ขี้เหงื่อ โอ้ย ปลาซิวหางแดง นะ มัดไว้ เบิ่งใต้ท้องมันดีๆ แน่ล่ะนี่ แต่ปลาซิวอ้อยต่อยพี่น้องเอ้ย จั่งใดกินล่ะบัดนี้ ยังอีกตรงหนึ่งครับ ตรงนั้นบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ นี่มาใหญ่ๆ ครับ โอ้ หว่านมีแต่หญ้าคือกันละ ไผก็ได้ แล้งปีนี้ ตรงนี้คือสิบ่มีดอกคือ ฮะ ปลาซิวอีกล่ะ โอ้ มาทางพี้ มื้อเช้าบ่ได้เทเด้มื้อเช้า มันสิเต็มคูพุ่น ออกแล้วทางพี้บัดนี้ แต่ปลาซิวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดกินล่ะครับ
ซิวน้อย
คอมเมนต์มาบอกให้เด้อพี่น้อง
เอาไปอีก
พุ้นนะครับ โอ้ เดี๋ยวจับปลาอีดไปใส่เบ็ดแล้วมื้อแลงปลาค่อใหญ่ก็มีครับ กำแตกพุ้นเด้นี่ นี่ กำเบิ่งติล่ะ คันบ่แตกคือแน่นี่ ปลาใหญ่ในอนาคต วอไว้แล้วบ่ กลับครับพี่น้อง เขาก็เขียว ครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำเด้อครับพี่น้อง เขาก็เขียวงามครับ ปีนี้
เอาใหม่มาปลูกไหม
เต้นออกว่าซั่น ปลูกจั่งใดเนาะบ่า
ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเด้อครับ สวัสดีครับ